สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะกับผมอาจารย์ป๊อปมเกษตรกำแพงแสนนะครับวันนี้นี่เช่าวัตถุมงคลมาเพียงแค่1องค์แค่นั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนสมาชิกได้ชมนะฮะ ของความสวยว่าสวยแค่ไหนนะครับอย่างน้อยก็อาจจะไม่ได้สวยถึงแชมป์นะครับแต่ก็สวยรองแชมป์นะครับสวยรองแชมป์เป็นอย่างไรนะฮะความสวยเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกได้ชมแน่นะครับ เข้าไปติดตามได้นะครับว่าสวยแค่ไหนอย่างไรนะครับรุ่นไหนนะครับอันนี้ผมก็เฉลยให้เพื่อนสมาชิกฟังเลยก็ได้นะครับเป็น ล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตหลังปกนะครับปกปี 2547 หรือปกตัดชิดนั่นเองนะครับนี่ฮะดีกรีที่2ครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนสมาชิกได้ชมชัดๆอีกครั้งหนึ่งด้านหลังนะครับจะเป็นเนื้อนวะนะฮะด้านหลังนี่จะเป็นเนื้อนวะนะครับบอกไว้เลยว่าสวยมากนะครับโดยเฉพาะ ปรกเนี่ยเนื้อนวะเนี่ยบอกไว้เลยผิวพรรณนี่นะครับเพื่อนสมาชิกเขาจะเป็นผิวรุ้งนะครับก็คือสมัยก่อนเนี่ยผมเล่าให้ฟังก่อนว่าการสร้างเหรียญปี 2547 เองก็คือใบขี้เหล็กเองเนี่ยใบขี้เหล็กนะแล้วก็มาเหรียญปกมะขามเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยการสร้างนวะเนี่ยเขาจะใส่เต็มสูบนะเต็มสูบหมายความว่าเงินทองเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเวลา เขาเรียกผิวมันกลับแล้ว วันนี้เนี่ยเราจะเห็นเนื้อนวะนะครับปี 47 เนี่ยจะออกพายเขียว นะครับพายเขียวพายแดงที่มีความสวยงามนะครับแล้วก็มาเป็นปกนะฮะปกปี 2547 หรือปกตัดชิดเนี่ยถ้าใครมีเนื้อนวะลองหยิบมาส่องดูนะครับเราจะเห็นความเป็นรุ้งของตัวผิวพรรณ นะครับโอ้โหจะรุ้งแบบธรรมชาติมากแล้วรุ้งอย่างนี้ไม่ต้องพูดถึงครับเพื่อนสมาชิกมันทำกันไม่ได้มันต้องเกิดการเขาเรียกว่าบ่มเพาะตัวมันเองจนมันทำไมฮะเกิดขึ้นมาเองนะครับผิวกลับขึ้นมาเองนะครับเดี๋ยวสวยสดงดงามแค่ไหนเป็นถึงรองแชมป์นะครับนะในงานประกวดโรงเรียนนายร้อยสามพรานนะฮะเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกเข้าไปชมนะครับวันนี้เหรียญเดียวเฟี้ยวได้นะครับเหรียญเดียวนี่ประเภทว่านะเงินนี่ปิวนะปิวว่อนออกจากกระเป๋าเลยนะครับเหรียญเดียวเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกติดตามนะฮะเข้าไปชมกันครับว่าสวยแค่ไหนถูกใจท่านหรือไม่ถ้าถูกใจติดต่อมาได้ครับผมอาจารย์ป๊อปมเกษตรกำแพงแสนครับผมเข้าไปชมครับ นะครับอย่างที่บอกกับเพื่อนสมาชิกนะครับวันนี้เช่า วัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วปวโรมาเพียงองค์เดียวนะครับองค์เดียวนี่ก็บอกตรงๆว่ากระเป๋านี่ เงินในกระเป๋านี่ปิววิวเลยนะครับ นี่นะครับล็อกเก็ตครับอย่างที่บอกแล้วฮะ ที่2ในงานประกวดนะครับโรงเรียนนายร้อยสามพรานนะครับ นะที่2ในงานประกวดนะฮะในงานประกวดโรงเรียนนายร้อยสามพราน นะครับอย่างที่บอกก็คือแพ้ เนื้อเงินนะครับแพ้เนื้อเงิน แพ้เนื้อเงินไป นะครับก็คือปกด้านหลังนะครับนะจะเป็น ปก ปี 2547 นะครับปกตัดชิดนะครับ นี่เห็นแหมหลวงปู่แล้วแบบอิ่มเอิบนะครับโอ้โห บอกตรงว่าอิ่มเอิบมากนะครับแต่ถ้าเพื่อนสมาชิกได้เห็นข้างหลังนะเพื่อนสมาชิกบอกว่าโอ้โห เอากำไรไปเลยครับอาจารย์ป๊อปมเกษตรนะผมให้ทันทีเลยนะครับ ถ้าเห็นข้างหลังนี่เพื่อนสมาชิกจะบอกว่าโอ้โหสวยฮะเกศาแน่นๆนะฮะ ป๊าบเข้าให้นี่นะครับนี่เพื่อนสมาชิกจะเห็นนะฮะปกสวยมากปกนวะนี่ นะครับดู จมูกก่อนครับเพื่อนสมาชิกแล้วดูความเป็นลุ้งนะ แล้วก็ดูตรงพญานาคครับเพื่อนสมาชิก ผมให้เพื่อนสมาชิกดูปรกก่อนครับ ดูความสวยงามของปกมะขามก่อนจมูกนี่เต็มๆนะแล้วดูเกศาฮะ เกศาแน่นๆครับนะครับ เกศานี่แน่นๆโอ้โห นี่แค่ซูมมาให้ก็เห็นหลายเส้นแล้วนะครับเพื่อนสมาชิกเห็นไหมฮะ นะเกศานี่โอ้โหสุดนะครับนี่ อย่างที่ผม บอกครับนี่ฮะเกศาหลวงปู่ครับ นะครับนี่เกศาครับแล้วดูดิฮะปกนี่โอ้ความเป็นลุงนี่เป็นไงฮะ ปก47ตัดขอบชิดนี่ขอบชิดต้องคือโค้งตามพญานาคนะตัวนี้การตัดที่โค้ง อย่างที่บอกเพื่อนสมาชิกนะครับดูความเป็นลุ้งของ ปรกใบมะขามนะครับนี่เนื้อนวะนี่ผิวจะลุ้งสวยงามนะครับจมูกเต็มๆครับบอกเลยฮะจมูกเต็มๆเกศาแน่นๆครับโอ้โหยิ่งซูมยิ่ง ซูมยิ่งสวยครับบอกไว้เลยนะครับ ยิ่งซูมนี่ยิ่งสวยเพื่อนสมาชิก นะครับแล้วก็ปกใบมะขาม47นี่บอกไว้เลยว่าโอ้โหประสบการณ์ เยอะนะครับประสบการณ์ดีมากเรื่องของเหนียวคงกระพันนะครับ เนี่ยหลายๆท่านนี่แขวนรุ่นนี้นะฮะไปหาหมอนะฮะฉีดยาไม่เข้าเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ก็ได้ข่าวมาอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ นะ เห็นไหมเกษาแน่นๆครับเพื่อนสมาชิกเนี่ยเกษาหลวงปู่เนี่ยผมบอกไว้เลยเพียงแค่เส้นเดียวนี่ก็โอ้โหมีคุณค่ามหาศาลนะครับบอกไว้เลยครับมีคุณค่ามหาศาลนี่องค์นี้นี่หลายเส้นมาก นะครับแล้วก็มวลสารนี่บอกไว้เลยว่า เยอะครับนะมีทั้ง จีวรมีทั้งสายสิญจน์เนี่ยที่อยู่ในตัวองค์พระเนี่ยนะฮะเนี่ยเยอะมากนะครับเส้นเกศานี่หลายเส้นนะครับบอกไว้เลย นะครับแล้วก็มีความสวยงาม นะครับแล้วก็ด้านหน้านี่โอ้ องค์นี้นี่แพ้เนื้อเงินนะฮะปกในแพ้เนื้อเงินนะฮะข้างหน้านี่ถือว่าสมบูรณ์นะฮะนี่บอกไว้เลยสมบูรณ์มากนะครับปกตินี่ เราอาจจะเห็นว่ามีเทาะบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้ยังสวยสดงดงามอยู่นะครับหลวงปู่นี่ยังอิ่มเอิบนะครับ เวลาเราส่องเข้าไปใกล้ๆนะครับเราจะเห็นว่าหลวงปู่นี่ อิ่มเอิบมากนะครับ ล็อกเก็ต ปกนะฮะตัดชิดนะฮะปี47นะครับ จำนวนการสร้างนี่ไม่เยอะนะครับเพราะว่าปกเองก็สร้างน้อยนะครับแล้วก็นำปกมาใส่ด้านหลังนะครับแล้วก็มวลสารนี่บอกไว้เลยว่าแน่นๆนะฮะแน่นๆมากนะครับองค์นี้นะฮะที่2โรงเรียนนายร้อยสามพรานนะฮะที่2โรงเรียนนายร้อยสามพราน นะครับราคาเช่าบูชานะครับราคาเช่าบูชาองค์นี้นี่ผมเปิดไว้ที่ 28,000 บาทนะครับ 28,000 บาทนะครับกับองค์นี้นะครับปกเนื้อเงินนี่เขาก็เล่นหากันอยู่ประมาณ 35,000 40,000 นะครับ นวะนี่ก็จะอยู่โซนนี้นะครับ เนื้อทองแดงนี่ก็ประมาณ 15,000 ถึง ไม่เกิน 20,000 นะฮะถ้าเป็นปกทองแดงนะครับถ้านวะเนี่ย 20,000 จนถึง 30,000 อัพนะครับ ตามความสวยด้วยแล้วก็เนื้อเงินนี่ก็ 30,000 อัพจนถึงนู่นแล้วฮะ 40,000 40,000 กว่าๆนะครับ โดยเฉพาะอันนี้มีดีกรีนะฮะเป็นที่2ของโรงเรียนนายร้อยสามพรานด้วยซึ่งเป็นงานใหญ่นะครับ นะครับเดี๋ยวผม ถ้ามีโอกาสนะฮะผมจะนำนะปกที่เป็นทองแดงมาให้นะฮะถ้าเจอนะฮะส่วนวันนี้นี่ได้เฉพาะปก เนื้อนวะมานะฮะเนื้อนวะมาเท่านั้นนะฮะ สนใจวัตถุมงคลนะฮะอย่าลืมนะติดต่อผมนะฮะอาจารย์ป๊อปมเกษตรกำแพงแสนนะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมและก็ติดตามครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม ไงฮะเพื่อนสมาชิกถูกอกถูกใจไหมฮะนะครับหลังจากที่ได้ชมไปแล้วเนี่ยความสวยสดงดงามของ ล็อกเก็ตองค์นี้นี่เห็นไหมฮะเพราะสวยอย่างนี้นะฮะผมถึงเข้ามานะครับเข้ามาก็เพื่อให้เพื่อนสมาชิกได้ใช้ได้นำไปบูชานะครับในวัตถุมงคลที่สวยสดนะสวยงดงามนะครับแล้วก็มีคุณค่าเก็บวันนี้เอาไว้ วันหน้าก็ยังมีคุณค่านะครับกับเหรียญที่ได้อันดับ2ในงานประกวดโรงเรียนนายร้อยสามพรานแล้วก็มีใบให้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวใบเนี่ยทางเจ้าของเนี่ยนะครับจะนำมาให้ผมทีหลังนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนสมาชิกมาดูวันนี้เพื่อนสมาชิกสามารถมาชมได้มาดูได้นะครับส่วนใบในงานประกวด เดี๋ยวเจ้าของนะครับไป หยิบมาให้ผมทีหลังนะครับตอนนี้ผมก็เลยยังไม่มีใบประกวดใบการันตีความสวยให้กับเพื่อนสมาชิกแต่ไม่เป็นไรฮะมีใบ นะครับถ้าไม่มีใบเนี่ยเพื่อนสมาชิกมาเช่าแล้วเอ้ยไม่มีใบก็ เราก็เขาเรียกอะไรนะไม่ต้องเช่าหาบูชากันก็ได้ก็คือก็ยกเลิกเหรียญนี้ไปอะไรเงี้ยนะครับสามารถที่นั่นได้อะไรที่ผมบอก มีใบ ประกวดแล้วก็เป็นรางวัลนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะการันตีกันได้นะครับ อย่างที่บอกนะฮะความสวยสดงดงามราคานี้บอกไว้เลยครับไม่แพงนะครับเป็นราคาที่ ยังสบายกระเป๋ากับเพื่อนสมาชิกนะครับในราคา 28,000 บาทอย่าลืมนะครับติดต่อมานะครับผมอาจารย์ป๊อปมเกษตรกำแสนหรือมาชมได้ที่ร้านพระเครื่องอาจารย์ป๊อปมเกษตรกำแสนนะครับวันนี้กับผมอาจารย์ป๊อปมเกษตรกำแสนขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและติดตามเดี๋ยวผมจะพยายาม หาวัตถุมงคลองค์สวยๆนะครับแล้วก็ทำคลิปดีๆให้กับเพื่อนสมาชิกได้ เช่าหาบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วปวโรอย่างถูกทางนะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับ